สวัสดีค่ะ ช่องกระปี๋ชาแนลเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ป้าสิมาเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งสองอย่างค่ะ หนึ่งคือ ผัดผักหมใส่ไข่เนาะค่ะ นี่คือผักหมแล้วก็นี่คือไข่เนาะค่ะ แล้วก็มีกระเทียมเจียว เอ้ย กระเทียมสับเนาะค่ะ กระเทียมสับ แล้วก็สอง ผัดผักรวมเฮาค่ะ นี่ ผัดผักรวมก็คือมีผักกาดขาวกับแตง แล้วก็ใส่หมูชิ้นเนาะค่ะ นี่หมูชิ้น นี่นี่นี่ค่ะ หมูชิ้น ค่ะ ใส่หมูชิ้น แล้วก็กระเทียมสับ แล้วก็ซึ่งขาดบ่ได้ก็คือน้ำเปล่าของเฮาค่ะ น้ำเปล่าในที่นี้ เฮาบ่มีน้ำซุปค่ะ ป้าก็เอาน้ำกรองมา อ่า เป็นน้ำซุป ซึ่งก็ได้คือกันค่ะ เครื่องปรุงของเฮาก็ นี่ค่ะ เครื่องปรุงของเฮาเนาะค่ะ เอ่อ พริกไทย แล้วก็ น้ำตาลทราย ชูรสนำนิดหน่อยก็ได้ ผู้ใดมักก็ใส่ ผู้ใดบ่มักก็ใส่ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แม็กกี้ น้ำมันหอย ค่ะ น้ำมันหอย น้ำปลาหมู่นี่ล่ะค่ะ พื้นๆของเฮานี่ล่ะค่ะ นี่คือเครื่องปรุงเนาะ อ่ะ ที่นี่ป้าสิ ไปยาวๆเลย ลงมือเฮ็ดให้เบิ่งเลยเด้อค่ะเด้อ อ่า เดี๋ยวป้าขอตั้งกล้องก่อน นี่ค่ะ ที่นี่ ครัวป้ากะปีนี่ เออ ดี ดีขึ้นแล้วค่ะ ครัวป้ากะปีนี่ เป็นสัดเป็นส่วนแล้ว เออ ก็ คือบางครั้งมันก็ยังบ่ทันได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ป้ากะปีก็ พัฒนาอยู่ มื้อวานป้ากะปีจัดของ อยู่ผู้เดียว ก็ ทั้งวันน่ะ เมื่อยคือกันค่ะ แล้วก็ให้น้องชายซอยยกของที่มันหนักๆขึ้นชั้นเทิงซอย ค่ะ กล่องหมู่นี้คือกัน กล่องถ้วยกล่องชามที่ป้ากะปีขายของค่ะ นี่ตู้ค่ะ นั่นล่ะ นี่เนาะ ถัง เดี๋ยวป้ากะปีจะรองน้ำแล้วมาใส่ถังนี้ไว้ค่ะ เพราะถ้าเฮา เอ่อ แบบ รองนั่นมันช้า รองถังใหญ่เลยค่ะ นี่เครื่องกรองของป้ากะปี แล้วก็ นี่พวกกระทะอิหยัง ค่ะ นี่ ถ้วยชาม ก็ อยู่พุ่นด้านในสุด ป้ากะปี มี เปิดร้าน อ่า ในแอปเนาะค่ะ ของอ่า อิหยังเนาะ อ่า ของของของ แก๊ป ของแก๊ปแล้วกับของอิหยังอีกอันหนึ่งนี่ล่ะป้ากะปีจำบ่ได้ แก๊ปกับอ่า ป้ากะปีเปิดสองแอปแล้วบัดที่นี่เนาะ ก็คือว่าป้ากะปีตอนนั้นอยู่บ้านน้องสาวแล้วก็เออ มันก็ อืมมื้อหนึ่งได้ สองกิ่งสามกิ่งคือได้สามกล่องประมาณนี้ป้ากะปีก็เลย งดแล้วก็เฮ็ดบ้านพร้อมมันก็ยุ่งบ่มีเวลา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แบบป้ากะปีเลยปิดปิดแบบยาวๆเลย ค่ะ ปิดแบบยาวๆก็ ไอ้นี่ บ่ทันได้เปิดเดี๋ยวป้ากะปีจะเปิดแล้วก็ปรับปรุงชื่อร้านของป้ากะปีเนาะค่ะ เอ่อ กะเพรา ข้าวผัดซิ่ง กะเพราแซ่บบายป้ากะปีเนาะค่ะนั่นล่ะจั่งใดก็ เอ่อกดสั่งกดซื้อป้ากะปีได้เด้อเป็นกำลังใจให้ป้ากะปีผู้เฒ่า ผัดบ้านผัดเมืองแหน่อืมตะกี้ ก่อนหน้าสิมีมานี่ ยังป้ากะปีก็ยังได้ ขายของขายข้าวกล่องยังได้มื้อละร้อยอยู่เด้เอ้ยได้มื้อละพันอยู่เด้ค่ะ มื้อละพันนี่คือกำไรเนาะค่ะ แต่ พอมาอยู่นี่แล้วโอ้ย พันก็หาบ่เจอค่ะ พันก็หาบ่เจอเดี๋ยวป้ากะปีกลับหน้ากล้อง ป้ากะปีจะได้มึงว่า เฮาเฮ็ดอัน นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมป้ากะปีก็ยังบ่เก่งค่ะ เดี๋ยวเด้อ ป้ากะปีก็บ่ทันได้เก่ง เห็นอยู่ดอกเนาะค่ะ ป้ากะปีเฮ็ดอีหยังจั่งซี้นี่คือสิแนมเห็นอยู่ป้ากะปีตั้งกล้องเอาไว้จั่งซี้เด้อ ค่ะ นั่นแหละ อยู่ สมุทรปราการเนาะ ป้ากะปียังได้เด้ มื้อ ขายข้าวกล่อง เช้าละ พันบาท ป้ากะปีได้ทุกมื้อ ค่ะนี่ นี่ ป้ากะปีจะเอา น้ำมันกระเทียมเจียวใส่ก่อนเนาะค่ะ ป้ากะปีเฮ็ดไว้แล้ว น้ำมันกระเทียมเจียว ย้ายเขียบหมูแล้วค่ะ นี่ ใส่กระเทียมสับลงไป ใส่กระเทียมสับลงไปเด้อค่ะเด้อ อ้าวคั่ว นี่คั่วให้กระเทียมนี่เหลืองจักนิดหนึ่งเนาะค่ะ แต่เขาต้องคอยมือเด้อเดี๋ยวมันสีนั่น นี่ไข่ ป้ากะปีใส่สี่ฟองเลยเป็นอย่างป้ากะปีคือใส่หลายแท้ ไข่น่ะ มันเป็นไข่เก่า ค่ะ ป้ากะปีก็บ่ฮู้ดอกป้ากะปีปีก็ไปซื้อไม้นี่ล่ะตายจังไดกลายเป็นไข่เก่าโอ้ มันฮ้อนอากาศฮ้อน นี่ค่ะ เหลือง เหลืองจักหน่อย นี่เหลืองจักหน่อยเหลืองแล้ว พอละเหลืองมากก็ได้เดี๋ยวใหม่ จะขมอ่า เอ่อ เขาใส่ได้ ใส่ได้ทุกไอ้นั่นเลยนะคะเขาจะใส่กระบวยก็ได้ถ้าเป็นภาษาจีนนะคะเสีย เสียของปลากระปี นี่ นี่คือเสียของปลากระปี ขายคุณค่ะขายจนเสียแตกเสียหักแล้วปลากระปีก็บ่ทันได้รวยอยู่โอ้ แต่นี่หนักดีเด้ค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี หนักหนักดี แต่อันนี้ปลากระปีเลยใส่ได้ มันอยู่ไกลมือก็เลยเออเอาได้ ปลากระปีเฮ็ดจน เสีย อัน หักเสียแตกเป็นอันเป็นอัน ป้ากะปีก็ยังบ่ทันได้ นั่น นี่เขาขัวไข่ก่อนค่ะ อ่า ขัวไข่เสร็จแล้ว ผักหอมลงใส่ค่ะ นี่ น้องสาวเอามาให้ค่ะเขาเก็บมาให้ เติมน้ำไป หน่อยหนึ่ง เขาใส่ เสียนี่ ดี ดีอย่างใดค่ะ ผัดก็ได้ ผัดก็ได้ ตักน้ำตักหยังน้ำซุปหยังหยังได้หมด นี่แหละค่ะอัน เขาเฮ็ดน้ำห้องอาหาร เขาถึงต้องใส่เสีย พวกอาโก ต่างๆอ่ะเขาถึงใส่เสีย แล้วกระทะเขาสิใส่กระทะจีนแบบนี้ สมัยตะกี้ เบอร์ยี่สิบเจ็ดป้ากะปีก็ ไอจับได้เด้อค่ะ ยกขึ้นได้ <laughs> แต่ทุกมือนี่ เออเบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ดเบอร์ยี่สิบสองมั้งถ้าป้ากะปีจำบ่ผิด สิบเจ็ดสิบแปดเบอร์ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองประมาณนี้แหละ ป้ากะปีก็จำบ่ได้แล้วล่ะมันโดน โดนจะลืมค่ะ โดนโดนจะลืมละนี่ พริกไทยเด้อค่ะ พริกไทย มักหน่อยมักหลายใส่ไปเลยมา โอ้ พริกไทยปลากระปีเหมือน ใส่จักหน่อยอ่า มีหลายค่ะมีหลาย มีหลายค่ะ ใส่ ใส่หลายอย่างสิกินบ่ได้ อยู่นี่ ผู้เฒ่าเพิ่นนี่ใส่แค่นี้อ่า เพราะหมายเพิ่นฮู้ว่าหรือใส่ ชูรสเนาะค่ะนั่นนั่นคือชูรส ที่นี่ น้ำตาลเด้อค่ะเด้อ น้ำตาล ใส่ไปเลย สองช้อน ดีๆโอ้หมดปลา เดี๋ยว น้ำของเตาปลากระปี บ่ดี บ่ดีหยัง บ่ดีตรงที่ เนี่ย มันข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่งสูง มันจะเฮ็ดให้นั่น
มีอย่างเช่นกันบ้าง
เจ้าเมืองให้ข่อยดูเห็นบ่ ข่อยท้ายมองมองโทรศัพท์ให้ข่อยดู
เออโอเค
ก็ปีลืม น้ำมันหอย แม็กกี้ ซีอิ๊วขาว ปลากระปี อยู่กับอ่า ครัวจีนเนาะ อยู่กับครัวจีนอยู่กับอ่า ครัวรวมหลาย เขาสิ เฮ็ดหยังเขาสิใส่แต่ซีอิ๊วขาวแล้วก็แม็กกี้ น้ำมันหอยแค่นี้แหละค่ะอืม เขาสิบ่ใส่น้ำปลานอกจาก อาหารไทย เขาจะใส่น้ำปลา ที่เมืองค่ะที่เมือง อืม เดี๋ยวปลากระปีเหยาะซีอิ๊วขาวจักหน่อย ยายเพิ่นมาเค็ม ปลากระปีกะเออได้แล้วได้แล้ว ยายมาเค็ม นี่ค่ะ อ่า นี่เนาะค่ะ นี่ เสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ